สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ธีรรัตน์เพื่อไทย จี้ประยุทธ์ลาออก บริหารล้มเหลว เลิกหลอกตัวเอง อย่าอยู่เป็นภาระประเทศ ธีรรัตน์ชี้ บิ๊กตู่บริหารล้มเหลว เลิกหลอกตัวเอง แนะลาออก อย่าอยู่เป็นภาระประเทศ นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย กล่าวว่าปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด -19 รอบใหม่ เห็นชัดเจนว่าเมื่อเกิดเหตุ รัฐบาลไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการที่ดี ทั้งๆที่รู้ว่าจะต้องมีการเตรียมความพร้อมมากกว่านี้ แต่รัฐบาลกลับละเลยในการวางแผนรับมือ ที่ผ่านมาใช้วิธีการในการแก้ปัญหารายวัน ส่งผลให้เมื่อเกิดเหตุจึงไม่สามารถรับมือได้ นอกจากนี้เมื่อเกิดเหตุที่จังหวัดสมุทรสาคร รัฐควรเร่งป้องกันการแพร่เชื้อ แต่รัฐบาลกลับเลือกที่จะโยนความผิดให้กับแรงงานนอกระบบ หรือขบวนการขนแรงงานข้ามชาติ แต่จนถึงวันนี้รัฐบาลยังไม่สามารถจัดการได้ ทั้งที่รัฐบาลมีเครื่องมือ แต่ทำงานไม่เป็น ส่งผลให้มีปัญหาลุกลาม เกิดการแพร่ไวรัสโควิด -19 ไปสู่ประชาชนทั่วประเทศ นางสาวธีรรัตน์กล่าวด้วยว่าจากรายงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน ทั้งนี้มีความเป็นไปได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อมีมากกว่าตัวเลขที่รัฐบาลรายงานให้ประชาชนทราบ เพียงแต่ยังตรวจไม่พบเท่านั้น ดังนั้นสถานการณ์อาจเลวร้ายกว่านี้ มาตรการที่รัฐออกมาไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคธุรกิจ รวมทั้งภาพรวมเศรษฐกิจจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เชื่อว่าจะส่งผลกระทบกับการจ้างแรงงานอย่างแน่นอน การทำงานของภาครัฐยังเป็นการแก้ปัญหารายวันและโยนความผิดให้กับประชาชน รัฐบาลต้องการให้ประชาชนแก้ปัญหาเอง ใครอยู่ได้ก็รอด ใครอยู่ไม่ได้ก็ตายไป เท่านั้นเองภาพรวมที่เกิดขึ้นภายหลังรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศ พบปัญหาประเทศเกิดขึ้นมากมาย ทั้งคดีอาชญากรรม ลัก ชิง วิ่งราว การค้ายาเสพติดเพิ่มสูงขึ้น ยาบ้าหาซื้อง่ายกว่าลูกอม บ่อนการพนันเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ปัญหาเงินกู้นอกระบบ เก็บดอกเบี้ยรายวันที่เพิ่มขึ้น จนเกิดเหตุการณ์ทำร้ายพ่อค้าแม่ค้าในหลายพื้นที่ ปัญหาที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน แต่รัฐบาลเลือกที่จะหลอกตัวเองว่าเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุด หลอกประชาชนไปวันๆ ทั้งๆที่รัฐบาลไร้ความสามารถ หากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี คิดได้คิดเป็นก็ควรลาออกให้คนอื่นมาแก้ปัญหา อย่าอยู่ให้เป็นภาระของประเทศอีกต่อไป นางสาวธีรรัตน์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ